ข้อที่ 2 ก๊าซอาร์กอน 1 โมลมีพฤติกรรมในอุดมคติเริ่มต้นมีความดัน P1 เท่ากับ 0.01 atm T1 350 เคลวิน ถูกอัดให้หดตัวภายใต้อุณหภูมิคงที่ จนปริมาณลดลงเป็น 1 ใน 10 จงคำนวณหา ข้อ 2-1 ก๊าซอาร์กอน 1 โมลมีนี้เริ่มต้นมีปริมาณเท่าไร เราก็จะหา V จากสูตร PV เท่ากับ nRT นะครับ T1 V1 ก็ย้ายข้างสมการหา V ก็แทนค่าลงไปนะครับ ส่วน R เราจะใช้เป็น 0.082057 เพื่อให้ตัดหน่วยให้เป็นปริมาตรหรือ L นะครับ เราก็ตัดหน่วย พอกดเครื่องคิดเลขออกมาเราก็จะได้เป็น เราจะได้ V เท่ากับ 28,719.95 ลิตรนะครับ ข้อ 2-2 โจทย์จะให้หา งาน จากการทำให้หดตัว เราก็จะหาจากสูตร W เท่ากับ nRT ln V1 ส่วน V2 ก็แทนค่าจากโจทย์ลงไปเลยครับ 1 คูณ 8.314 R เราจะใช้เป็น 8.314 นะครับ เพื่อให้ตัดหน่วยได้ลงตัว เราจะได้หน่วยจูลออกมานะครับ คูณกับ 350 เคลวิน แล้วก็ตัดหน่วย พอกดเครื่องออกมา เราก็จะได้ งานเท่ากับ บวก 6,700.7 จูลนะครับ ที่บวกก็เป็นเพราะ งานที่เกิดจากการหดตัว ข้อ 2-3 จงหาพลังงานที่เปลี่ยนแปลงไป อุณหภูมิสุดท้าย คือโจทย์จะให้หาเดลต้า U แล้วก็ T2 จากโจทย์ให้มานะครับ ถูกอัดหดตัวภายใต้อุณหภูมิคงที่ อุณหภูมิคงที่ dt จะเท่ากับ0เดลต้า T จะเท่ากับ0 T2 จะเท่ากับ T1 เดลต้า U จะเท่ากับ0แล้วก็จะได้เดลต้า U เท่ากับ0แล้วก็ T2 เท่ากับ350คือ T1 นั่นเองนะครับ ข้อ 2-4 จากข้อย่อย 2-3 จงหาความร้อนที่เข้าสู่หรือออกจากก๊าซ จะหาจากสูตรนี้เลยครับ แล้วก็อินทิเกรตออกมาก็จะได้เป็นเดลต้า U เท่ากับ Q บวก W แล้วก็ย้ายข้างหาสมการ Q นะครับ ก็จะได้เป็นเดลต้า U จะเท่ากับ0ลบกับ 6,700.7 จูลนะครับ แล้วก็เราจะได้ Q เท่ากับลบ 6,700.7 จูลออกมาครับ ขอบคุณครับ